โอเคครับ นี่คือบทสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับไอแซค นิวตันนะครับ คุณรู้ไหม เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษที่แบบว่า ทรงอิทธิพลมากๆ เลยในประวัติศาสตร์ เป็นคนคิดค้นแคลคูลัส กฎการเคลื่อนที่ แล้วก็กฎแรงโน้มถ่วงสากลด้วย ที่มาของเรื่องนี้ก็คือบทความเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็ผลงานสำคัญสำคัญของเขาอะนะครับ คนที่ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญมากๆ ในวงการวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เลย คือชีวิตตอนเด็กๆ เขาก็ลำบากหน่อยนะ พ่อเสียแม่แต่งงานใหม่ ต้องไปอยู่กับยาย เกือบจะต้องออกจากโรงเรียนแล้วด้วย แต่สุดท้ายก็มีคนช่วยให้ได้เรียนต่อจนจบเคมบริดจ์เลยครับ ทีนี้มาดูประเด็นสำคัญสำคัญกัน มีอยู่ 3 อย่างหลักๆ ที่น่าสนใจครับ อย่างแรกเลยนะ คือช่วงเวลาแห่งการค้นพบที่มันว้าวมาก ตอนนั้นน่ะมหาลัยเคมบริดจ์ปิด เพราะมีกาฬโรคระบาด นิวตันก็เลยต้องกลับบ้านใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าช่วงนั้นแหละ โอ้โห เขาได้ศึกษาค้นคว้าจนเจอพื้นฐานของอะไรสำคัญสำคัญเพียบเลย ทั้งแคลคูลัสที่เขาเรียกว่า fluxuels ตอนนั้น แล้วก็ความรู้เรื่องสเปกตรัมของแสง แล้วก็ปิ๊งไอเดียเรื่องแรงโน้มถ่วงครั้งแรก ถึงจะยังไม่ได้ตีพิมพ์ก็เถอะ อย่างที่สองคือความเป็นอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์ของเขา นิวตันเนี่ยแหละครับ คือคนที่คิดค้นแคลคูลัสขึ้นมา จริง ๆ ก็มีไลบ์นิซอีกคนที่คิดได้ในช่วงไล่เลี่ยกัน แต่ต่างคนต่างคิดนะ ซึ่งแคลคูลัสนี่มันเป็นเครื่องมือที่แบบปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์เลยนะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกทฤษฎีบททวินาม อนุกรมกำลังอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็อย่างที่ 3 สุดท้ายนะครับ ผลงานชิ้นเอกของเขาเลย คือหนังสือชุด Principia Mathematica โห เล่มนี้คือเปลี่ยนโลกวิทยาศาสตร์จริง ๆ ครับ มันวางรากฐานกฎการเคลื่อนที่ 3 ข้อ แล้วก็กฎแรงโน้มถ่วงสากล ที่อธิบายได้หมดเลย ตั้งแต่ว่าทำไมแอปเปิลถึงตกสู่พื้น ไปจนถึงว่าดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ยังไง ด้วยกฎเดียวกันเป๊ะๆเลย สรุปง่ายๆก็คือไอแซค นิวตันเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจริง ๆ ครับ การค้นพบของเขาเปลี่ยนความเข้าใจที่เรามีต่อจักรวาลไปอย่างสิ้นเชิงเลย